ชัยภูมิเฮามีน้ำใจอยู่
ฮะ
พี่น้องฮักบอยศิริชัยนี่เนี่ยแนบลงไปเหลียวเบิ่งแหน่มีแต่แม่ฮักเอื่อยฮักเด้อล่ะ
โอ้ย
แม่นบ่คันบ่ฮักบ่มาหากันที่แม่นบ่
บ่ เอื้อยฮักจังไหนคือมีแต่ผู้เฒ่าๆแท้
มี แต่บอยศิริชัยกับเฒ่า
โอ้ป้าบอยซื้อใส่ที่นี่ อุ
แม่น้
ยมาใส่สูทคือหนังจีนแท้
เป็นยังไงคือบอคือจันเจ้าคือองครักษ์จันบอ
บ่บ่สูทมันคือจีนอยู่แต่ว่าทรงผมมาเป็นบัวผันทั้งโส
เอาเพิ่นเคยเห็นไหมันคือเนาะ
คือหนัง
เอาคือ
คือจีน
เออคือแจ็คสันหวังเป็นสินะ
เฮ้ย
ก็สิแต่งจังสีบ่เป็นอย่างนี้
เป็นหยัง
แอนอรดีมักแจ็คสันหวัง
โอ้
เออย่ำขึ้นนี่เบิ่งไล่โซดขันกูซูนแน่ก็บ่ได้หนหวยกู
เอาดีเลยล่ะคันมือหนาซ้อมากไก่ซ้อใส่ชุดเก๊กกูจะแบบหอเซิงกันในเรื่องฝ่า
อันใส่ มือแรกที่เขาเอาชุดมาให้ใส่แม่นบ่
เออ
แอนอรดีก็ใส่ชุดจีน
นี่
บอยศิริชัยก็ใส่ชุดจีนไล่อ้อมไล่แลนอ้อมไล่ไล่แลน
โอ้ย
แลนไล่กันอ้อมเมืองขอนแก่นอยู่กันยังไง
แล้วมาเอา เจ้าบอยที่ไม่ใช่อยู่พอดีครับเลยพี่น้อง
เป็นอย่าง
คอยเห็นไล่สดไม่แก่เห็นคลิปเจ้าถ่ายคลิปกระดูกมือน่ะ
เป็นอย่าง
ที่ไม่ได้สีกันให้ลูกเบิ้ง
เอามึงเคยจะออกไปทั่วหลายแท็กที่
เอาคนไม่ได้เอาไปทั่วลูกเจ้าเป็นผู้เอา
เมื่อวางไหน
ที่น้องเพชรนี่น้องพ่อหนังห้องผ่ายพ่อพ่อพ่อกินตับเมเลย ห่มผ้าสีนะ เอาเมียจะมาถ่ายลูกหลับสักคน
กูคิดว่าลูกนอนหลับเลย กูบ่คิดว่ามันสิเห็น
ลูกเจ้าของเองก็ยังแบบแค่รุ่นแยกของนอน ขึ้นไปยังก็ลงมาเอาผู้ใดคนนี้คนขึ้นคน
เอามาลงบ่ได้นี่อย่างมันบ่อลังการบ่ถืออกถือใจพี่น้องเอาลง
โอ้ย ขึ้นนี้ขึ้นนี้อย่าเข้าลงบักเอือบ่ขึ้นเอาขึ้น
พอแล้ว
ขึ้นนี้ ใส่
เวทีมันหวยอยู่มือนั่นเห็นบ่
หวยหวยยังกระชากเรามีวิทยายุทธหอลงมาเลย
มันจะเป็น มันท่าทางอายเนาะ
ห่วยปีนั้นคือบังคับได้ตรงขึ้นสลิงผุนเจ้าของก็ว่าขึ้นหอมา
เอาไม่อย่างหนาดำปื้อ หนาจังเลยมันคือขี่มอแท้ มาเป็นหมอหนึ่ง
เจ๊กเจ๊กกูคอยเป็นเจ๊ก
โอ้เป็นคณะงิ้ว
อีนั่นมันบอกว่ารู้เรื่องหรอกมันเป็นใบต้องถามมันเป็นเป็นภาษาใบ
ถามมึงที่
ถามมันอ่ะ
เอาก็ถามมึงมาหยังเนี่ยมาหยังพากันมาหยัง
แก แก ไม่หนามึงมาคืนเนี่ยถึงหันหนาไปพี่น้อง โอ้ยก็มันเป็นเอาท่อเสียลูกจริงๆว่าจ้า เอ้ยแม่ เอ้ยแม่เอ้ยแม่ เอ้ย โอ้ไปนิ้วนะ
นิ้วคณะหยัง
ฮะ
นิ้วคณะหยัง
ปิ้งหีเสียง
โอ้ย นิ้วเขาบ่มีผู้ใหญ่ปานนี้ดอก
บ่มีอะไรเรียนท่านเป่าแหม่เป็นช่วงท่านเป่าแหม่
เป็นบอมุนจิต
เออ
ปาดหน้าผากเนี่ยมันสยดลง หน้าหน้าผากสยดลงใส่ตาแล้วเนี่ย ไป
ก็ต้องห้ามปหมอกัน ก็จะว่าท่วงนั่นท่วงนี่ไหนก่อนนี้เวลาของเจ้าแล้วทุกคนสิเรียนนิ้ว
บอ
ไม่หนักหรอก
โอ้ยเนาะ
ใส่ถามมันก็ต้อง
กันไล่นี้ก็เสียดายกันบายก็ขี้เดียจ
เอาถามมันเจ้าถามมันดูถามเดี๋ยวภาษาไปดู
หัวหน้าจังไดจังรับ หัวหน้าจังไดจังรับมาอยู่น้ำเนี่ยเว้าจังได โอ้ยเนาะขึ้นรถบ้านแต่น้ำมูอยู่ตีมันหลงประตูรถอยู่ตี โอ้แข้งคางขึ้น
ก็กันรู้เรื่อง
อันสิมาเล่นนิ้วแม่นบ่
แฮ่แฮ่แฮ่
เอาบ่เป็นหยังใกล้งานนิ้วแล้วให้เล่นเดี๋ยวงานนิ้วชุมแพเอาสิมาอีกคือเก่า
โอเคพอกันว่าแต่เอารถปั๊มมาไก่เวที อย่างไรคืออย่างนี้เรื่องบ้านนี่
ว้าย
เอาไม่ยังนี่ก็ได้
หลงเก๋หัว
เป็นปีบึงวะเนี่ย
แมน
ปีนี้ว่าแม่นบ่มาน้ำมู
เอาคือว่ากันล่ะ
ข่อยว่าสิบ่โทษเอิ้นเจ้าเด้ข่อยว่าเจ้าเฒ่า
เอาหมาจะได้กันว่าเด็กกูจนลงมาตายปุ่น แค่ประกันที่ได้กูแล้วถือว่าเอากูว่าอยู่แล้วปัจจุบัน
สิบอกเรื่องประกันหยัง
ค่ะ
ข่อยเสียประกันมาจนว่า จักปีแล้วจะว่าแม่นเจ้าตายมืออื่นนี่ข่อยก็ขาดทุนนี่เลยเนี่ย
อ่า
เจ้าจะมาบอกเรื่องประกันให้ข่อยสูญเนี่ยหยัง
มาตั้งแต่มากิน เงินข้างผู้เฒ่าจะบอก
ไป
อุ้ยคันคอย
มันมาหลายกู กูสั่ง
เจ้ากูเข้าไปจะบอกจะว่าข่อยเป็นหัวหน้าตี
เป็นหัวหน้าก็มาถึงกูเป็นลูกน้อง เอ้ยหัวหน้าก็เป็นหัวพอกูเนี่ย เย็ด
โลกเป็นตัวที่ตัวจัง
ดีหลายดีหลาย เอาหัวผู้ใดเขาบ่ได้ลูกมาตีพี่บาปได้ลูก เลย